เราออกทำอะไร
หิวโซ อา อ
อ้าวออกทำอะไรครับดูสิออกอะไร
อ ตะ
อืม
เวน
เห็นไหมวันหนึ่งมีราชสีห์หิวโซ ออกตะเวนใช่ไหม ดูที่เขาออกตะเวนไปทำอะไร
ออกตะเวนล่า
ล่าอะไร
หี
เออ หอยอหอยอเอือเหยื่อไม่เอก
<laughs>
หา
อะไร
อยากให้อีก
อ้าว
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
เหยื่อ
เห็นไหม
มั่นใจอ่ะ
เห็นไหม ดูดิวันหนึ่งเห็นไหมวันหนึ่งมีราชสีห์ทำไมหิวโซใช่ไหมครับออกตะเวน
หิวโซ ออกตะเวน
ล่า
ล่าเห
ล่าเหยื่อ
ใครคือเหยื่อ
ล่าอะไร
ใครคือเหยื่อ
เหยื่อคืออะไร
ดูเหยื่อก็คืออาหารของราชสีห์ไงดูสิเหยื่อใครคืออาหารของราชสีห์เนี่ยที่ราชสีห์กำลังมองอยู่สิเนี่ยเหยื่อคือตัวไหนบ้าง
เด็
อ้าวเจ้าไก่กับเจ้าอะไรเจ้าลาใช่ไหม
ด เจ้าไก่คนเดียว
เอาละอ้าวทัตมาเนี่ยออกเหยื่อแล้วยัง
แกล้งลาตัวเดียว
โอ้อ้าวทัตมา ออกไปให้เหยื่อแล้ว นี่
จอ
อนอจุ
จนอะไร
จอโอจอโอ
น จอโอนอจน
จนอะไร
จน
หือจนอะไร
จนมา
อะไรครับ
พบไก่
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
อ้าวจน
จนมาพบไก่แล
จะได้มีพลัง
ไก่
จะได้มีพลัง
ะ
และอะไร
ลา
นี่เห็นไหมราชสีห์หิวโซใช่ไหมออกตะเวนหาเหยื่อจนมาพบไก่และลาใช่ไหม
แช
เอาละซื้อไก่และยาและลาเขาทำอะไรอยู่ดูดิ
กำคืออะไร
ทำไมอายจะเด็กกำอะไร
ก
กำลัง
ำ
ใช่ไหม
ลาหัง
มองเห็นมันเนี่ยมันไกลอ่ะ
เห็นเปล่า เฮ้ยใกล้เกินแล้วเอาเร็วเอาเร็วกำลังนะเอามัน
กำลังหา
หา
กิน
อืม
อยู่
อืม
ด้วย
อืม
กัน
เห็นไหมจนมาพบไก่และลานี่ไงไก่และลาใช่ไหม เขากำลังทำอะไรกัน
กำลัง
หากิน
หากินด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเห็นไหมเจ้า ฤาษีหิวโซใช่ไหมครับออกตะเวนหาล่าเหยื่อใช่ไหมเจออะไรไก่และลากำลังหากินอยู่
ใช่
ดูที่ราชสีห์กำลังจะเล่นตัวไหนกำลังกิน
ป้าจะสี
เห็นอะไร
เห็น ลา
นี่เห็นไหมราชสีห์เห็นอะไร
ตัว
โอ้โหตัวอะไร เห็นลาตัวอะไร
อ้วน
อ้าวราชสีห์เห็นลาตัวอ้วนเอาแล้วตัวอ้วนอะไร
อ้วนอะไร
มีอ้วนด้วยนะ เดี๋ยวตัวอ้วนอะไรก่อน
ตัวอ้วน
อ้วนอะไรล่ะ
พอ อีพี พ
โอ้ เห็นราชสีห์เห็นลาตัวอ้วนพีแสดงว่าน่ากินไหมตัวอ้วนพีอ่ะ
ี
เนื้อเยอะๆแกมจัมโบ้นี่ไงอ้วนพี
อีจอ
ราชสีห์ทำอะไร
เองอเจิน
อ้าวจึงอะไร
เจิน
จึง อะไรครับ
จึง อ งอตั้งไม่ตัวตั้งตั้งท่า
อืม
จะ
อืม จะทำอะไรครับ
จับ กิน
อ้าวราชสีห์จะกินใคร อ่านมาราชสีห์จะจับใครกิน
เหมียว
เจ้าลาหรือเจ้าไก่
เจ้าไก่
ฮึ
เจ้าผู้นี่แหละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงในสมุด
ใช่อ้าว ราชสีห์อยากกินใครไก่หรือลา
ไก่
ไก่มันตัวเล็ก
ไก่
อาจจับกิน
มันอยากกินไก่
จับกินไก่ก็ได้ลาตัวอ้วนปล่อยกลับบ้านไปไก่ตัวเล็กๆเนี่ยทำไก่ย่างอร่อยใช่ไหม
แกง
อ่าทำไมถึงอยากกินลาล่ะ
ปลา มันเนื้อไหล
ใช่เพราะว่าเจ้าลาตัวอ้วนพีส่วนเจ้าไก่อะตัวมันเล็กกินไม่อิ่ม
พี่คืออะไร
อ้วนพีก็คือตัวที่มีแก้มจัมโบ้ไง
พี่อะพี่อะคือ
ว้าว ว้าว
อ้วนพีมันเป็นคำว่าตัวอ้วนอ้วนพีรู้ไหม
ว้าว
เก่งมาก
ว้า ว ข้าคือราชสีห์
ว่าไงครับ
เจ้าคือลาตัวอ้วนพี งำ
อ้าวโอ้อีกหน้าหนึ่งอันนี้สั้นนี่อันนี้ นี่ นี่ไก่กะลาทำไมดูดิ
ไก่
หอเอะ
หอเอกเอาเห็น
เห็น เห็นไหม
มองไม่ชัดมั้งตัวหนังสือ
เห็น พออ่างอดัง
เออดอเด็กดออะ
พออ่างอดัง
ไก่เห็นดังอะไร
ไก่เห็นดัง
นออะนอ
นอนานไม่โทนบ้าน
นั้น
นั้น
ไก่
ดังนั่นมีไหม
เห็นดังนั้น
ดังนั่นไม่มีมีแต่ดังนั้นใช่ไหมครับ
อ้าวไก่เห็นนั้น ไก่ทำอะไรดูสิ
ก็ไม่แต่ครูก็
ไก่ ก็ แพ
ผอแอดอ
อ แผน
แผด
แผด
แผน
แผด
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 เออ
แผดผอแอดอแผด
อ้าวไก่เห็นดังนั้นก็แผดอะไร
ร้อย
เออ
ลอองอลอง
ไม่ถูก
ร้อง
ร้อง
เอาใหม่สะกดใหม่รอใหม่
รอองอลองไม่ถูกร้อง
ไม่เอาเอาดีๆ
น่าร้องอะไร
รอองอลองไม่ถูกร้อง
ตั้งใจ
ร้องอะไรร้องอะไร
อืม
ร้องเสีย
ร้องอะไรนะ
สอเอียงอ
ร้องเสียง
เสียงอะไร
เสียง โอ อลอโอ งอ
ร้องเสียงหลง
เสียงหลง
ร้องไง กุ๊ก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 เนี่ยมันร้องเงี้ย
ไหนร้องยังไงไหนทำเสียงสิ
กุ๊กกุ๊กกุ๊
ไก่ร้องยังไง
ก เนี่ยมากุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
เนี่ยไก่ฝรั่งร้องงี้แหละกุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่หรือนกกันนะกุ๊กกุ๊กกุ
ตะ
๊
กู
ก ทางสุดท้ายแล้วไก่ร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กแล้ว นั่ง เจ้าลาทำอะไรบ้างสิ เจ้าลาทำอะไรบ้างไก่ร้องแล้ว
ร้องตาม
ไม่เอาอ่านก่อนสิ
ร้องตาม่
ไม่ใช เอานี่
ร้องตาม
ดูแล้วเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรนิทานเขาเขียนว่าอะไร
จอเอา
เอาเร็ว
ตา
ฮะเอาแค่นี้เอาแค่สั้นนะ
ให้อ่านถึง
เอาไม่ต้องอ่านยาวเอาแค่นี้พอเนี่ยอีกหน้าหนึ่งสุดท้ายแล้ว
บ้าบานจะขอเปิดถามก่อนให้อ่าน ถึงนี่เลยเหรอ
เปล่าเอาแค่นี้อันสุดท้ายแล้ว แค่นี้อีกสองบรรทัดเราเร็ว เร็วไก่ร้องเสียงไก่ร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กแล้วเอาเร็ว เจ้าลาทำไมดูสิ เจ้าลาทำไมเร็ว
อุ้ยนี่คำนี้อีกสองบรรทัดก็จบละ
เร็ว
จอเอา จอเอาเจ้าไม่โท
กูกูลูกู
จอเอาเจ้าไม่โท
เจ้าลา
เจ้าลา
อ้าว นี่คำนี้ เจ้าลาทำไมครับ
จอ
เจ้าลาจนร้อง
จึงจึงจึง
เจ้าลาจึนร้อง
จมมัน
ตาตา
ทำนี้รู้ไหม บอเอะงอเบะอะไร
บอเอ
งอ
เบง
เบง
เจ้าลา
เจ้าลาร้อง
จึงร้อง
จึงร้องตะ
ตะเบ
เว
ง
น
เบง
เว
ตะเบง
เอาเร็ว
ตะเบง
เจ้าลอง นี่คำนี้
ตาม ขึ้น ตั้ง
บ้าง
บ้าง
เจ้าลาจึงร้อง ตะเบง
ภูดูสิดูที่ป๊าป๋าบอกสิครับ
ตามขึ้นบ้างไหมเจ้าลาเห็นไก่ร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กใช่ไหม
กุ๊กกุ๊ก
เจ้าลาก็เลย
บายบายกล้องมาก่อน
จึงร้องตะเบงขึ้นบ้าง
เดี๋ยวอ่านต่อ
ทีนี้ครูดูสอนทัดสุดท้ายนี่นิทานเขาบอกว่าไงครูครับ